ถ้าพูดถึงมวยไทยเนี่ยก็ต้องพูดถึงการไหว้ครูคุณครูเพลงครับก่อนที่นักมวยจะขึ้นชกอะครับทำไมเขาถึงต้องไหว้ครูก่อนนะครับ
อ๋อคือว่านักมวยกับไหว้ครูคือว่ามันจะเป็นศิลปะมาคู่กันเลยครับ
ครับผม
คือว่าก่อนชกก็ต้องมีไหว้ครู
อืมครับแล้วประโยชน์จากการไหว้ครูอะครับ
อ๋อประโยชน์จากการไหว้ครูคือว่า เราจะได้เหมือนกับเราซ้อมไปร่างกายมันจะตึงใช่ไหมก่อน
อืมคือเป็นการวอร์มใช่ไหมฮะ
เป็น warm up ไปในตัวแล้วก็จะดูเป็นแม่ไม้มวยไทยแบบไหว้ครูด้วยครับ
อืม ครับ
การไหว้ครูรำมวย เป็นการแสดงความเคารพต่อครู บิดามารดา รวมทั้งเป็นการขอพรต่ออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อให้คุ้มครองตน ให้ได้รับความปลอดภัยจากการชกมวย โดยแสดงออกเป็นท่ารำต่างๆ ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากครูมวย รวมทั้งอาจมีการบริกรรมคาถาตามความเชื่อของแต่ละบุคคล นอกจากทำเพื่อความเคารพแล้ว การไหว้ครูยังให้ประโยชน์ในการเสริมสร้างสุขภาพกายและใจให้เข้มแข็ง ตลอดจนปลูกฝังด้านธรรมะ ซึ่งแท้จริงแล้ว การไหว้ครูมวยไทย ท่ารำมวยไทย ท่าแม่ไม้ ท่าลูกไม้ และการชกลมเล่นเชิง มีประโยชน์ในการเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพใจ และมีส่วนส่งเสริมเอกลักษณ์ความเป็นไทยอีกด้วยนะครับ
แล้วว่ายังไงถึงจะเรียกว่าไหว้ครูสวยล่ะคะ แบบนี้หรือเปล่าคะ
แบบนี้ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ถ้า ไหว้ครูสวยมันจะมีหลายท่าแต่สำหรับผู้หญิงส่วนมากเขาจะใช้สาวน้อยป่าแป้งของน้องตุ้มปริญญาเกียรติบุษบา
อืม นอกจากไหว้ครูแล้วเนี่ยผมเห็นเขาถอด
มงคลครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับคือทำไมถึงต้องใส่มงคลนะครับแล้วเวลาตอนที่เขาจะถอดมงคลเนี่ยมึงเห็นเขาพูดเหมือนเสกอะไรสักอย่างหนึ่งครับเขาพูดอะไรครับ
อ๋อคือว่าอย่างมงคลมันจะเป็นของดีสำหรับไปมวยไทยเลยคือว่าบางคนอาจจะมีอาจารย์แบบว่าเหมือนกับหนังเหนียวหรืออะไรแบบว่าเวลาเขาถอดมงคลจะมีคาถาแบบ
อืม อ๋อ คือเป็นคาถา
เหมือนคาถา ไอ เสือหรืออะไรเนี่ยเขาจะเสกเข้าไปปุ๊บบางทีเสกแบบว่าคาถาเขาจะอย่างมงคลผู้หญิงจับไม่ได้
อืม อืมครับผม
แล้วก็ห้ามคนข้ามแล้วก็ถือได้เฉพาะผู้ชาย
อืมอืม
แล้วอันนี้
ถ้าข้ามแล้วมันจะเสื่อมใช่ไหม
ครับดูแล้ว
อืม
อย่างเสื่อมหรืออะไรแบบว่ามันเป็นคาถาแบบคนสมัยโบราณ
ครับ
พอเขาเสกเข้าไปปุ๊บบางทีโดนศอกโดนอะไรยังไม่แตกแค่ปูดเฉยๆ
อือหือโอ้โห
มงคลถือเป็นเครื่องรางให้สิริมงคลและคุ้มภัยอันตรายใช้สวมศีรษะขณะชกมงคลเป็นของศักดิ์สิทธิ์ควรเก็บรักษาไว้ในที่สูงเช่นบนหิ้งบนตู้หรือใส่ตะกร้าแขวนไว้ที่สูงๆในบริเวณที่เป็นห้องพระหรือหัวนอนเพื่อบูชาและป้องกันการสูญหายหรือป้องกันใครเดินข้ามเพราะจะทำให้คาถาอาคมเสื่อมได้นะครับก่อนที่นักมวยจะขึ้นชกนักมวยจะให้ทางพี่เลี้ยงหรือครูมวยทำการถอดมงคลที่สวมศีรษะออกก่อนเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและการระลึกถึงครูบาอาจารย์นอกเหนือจากการไหว้ครูนักมวยที่ชกมวยไทยทุกคนจึงต้องสวมมงคลยังไงล่ะครับ
คุณครูเพลงครับตอนนี้เนี่ยผมกับน้องณชาเนี่ยอยากจะเรียนรู้เรื่องการไหว้ครูครับผมอยากจะให้ครูเพลงเนี่ยสอนการไหว้ครูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับ
เย้
คุณครูคะไหว้ครูไหว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
หืมแหม อัพว่าคัดให้
อ่าพอจะถึงเชือกก็ก้มลงนิดนึงแล้วก็กางแขนยกขาครับ อ่านั่นแหละกว้างๆหนึ่งสองสามหมุน ปั๊บนั่นแหละมามุมนี้นะครับเดินมาครับยกแขนหมุนขาเดินมาครับเนี่ยฝั่งนี้ ครับนั่นแหละหมุนไปครับ อ่าสวยครับหมุนไปอ่าหมุนไปครับ นั่นแหละก้มลงครับ ครับยกขาขึ้นข้างกลางแขนออกกว้างๆครับนั่นแหละสวย อ่าหมุนไปครับหมุนกลับมา แล้วก็เดินเข้ามุมแดงเลยครับ
แม่ลีลาการไหว้ครูของทั้งคู่นี่อ่อนช้อยสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับช่วงหน้าถึงเวลาที่ทั้งสองคนนี้จะต้องขึ้นสังเวียนฝึกแม่ไม้มวยไทยแบบจริงจังกันแล้วมาเอาใจช่วยออกัสและณัชชากับกีฬามวยไทยกันนะครับ